สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ที่ทำรายการก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับการติดตามช้างป่านะครับ ในพื้นที่ของสวนป่าทองภูมิ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มาให้รับชมครับ คลิปนี้ก็ถ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับก็ เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกอย่างหนักนะครับในพื้นที่ของสวนป่าครับ บริเวณนี้ก็เป็นสระทุ่งนาหรือว่าบ่อบึงคชสารครับ ที่ทาง มูลนิธิแจ็คคชสารร่วมกับสวนป่าทองภูมิขุดไว้นะครับสำหรับรองน้ำ ให้ ช้างป่าได้ใช้ประโยชน์ครับฝนก็ตกอย่างหนักนะครับ ก็เลยขับรถวนลงมาเรื่อยๆครับว่า จะไปติดตามร่องรอยก็ไม่พบแล้วนะเพราะว่า ฝนตกอย่างหนักก็ชะล้าง ร่องรอยของช้างป่าไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนทางตรวจการครับ ต้นไม้ใหญ่สองต้นที่มองเห็นเมื่อกี้ก็เป็นต้นซ่านสุกนะครับที่ เคยมีเจ้าหูรู แล้วก็ชุดของเจ้าแฮปปี้เจ้าจอยมาใช้ประโยชน์นะครับในการกินลูกซ่านครับนี่ครับฝนตกอย่างหนักเลยครับ นี่ฝนก็ เริ่มจะหยุดแล้วครับประมาณสัก ห้าโมงสี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับห้าโมงเย็นสี่สิบกว่านาทีนี่ก็ฝนก็เริ่มซาแล้วครับจุด น้ำนี่ก็ไหลลงมาบ่าตามร่องถนนเลยนะครับนี่ เป็นร่องน้ำครับข้างถนนนี่ครับ หนักมากครับฝนครับ ก็ตกต่อเนื่องติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์แล้วนะครับ จนถึงพฤษภาคมต้นเดือนพฤษภานี่กลางเดือนพฤษภานี่ก็ยังตกอยู่ครับนี่น้ำไหล ข้างล่างก็จะเป็นลำห้วยนะครับไหลลงไปสู่ลำห้วยนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็คือเจ้าหูรูนะครับนี่ก็ ถ่ายบริเวณใกล้เคียงกับที่ฝนตกเมื่อกี้นะครับคลิปนี้ก็ถ่าย เมื่อวันที่สามพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับก็ พบเจ้าหูรูตัวเดียวครับที่อยู่ตอนนั้นนะเพราะว่า ทั้งเจ้าจ่อยและก็เจ้าแฮปปี้ น่าจะเดินทางกลับไปสมทบโขลงแล้วนะครับก็ ทิ้งเจ้าหูรูไว้ตัวเดียวครับไว้ เฝ้าพื้นที่นะครับก็ หากินเรื่อยๆครับในแปลงปลูกสร้างสวนป่าครับนี่เป็นแปลงไม้สักของสวนป่านะครับ มีทั้งใบไผ่แล้วก็หญ้า เถาวัลย์มากมายครับเยอะมากครับมหาศาลเรื่องของพืช พวกไผ่พวกหญ้าครับหลากหลายชนิดนะครับ มีทั้งหญ้าคาหญ้าพงหญ้าอ้อใบไผ่ที่เป็นทรงเตี้ยๆครับ ก็กินได้หลากหลายครับก็ไม่รู้จะกินอะไรครับเจ้าหูรูกินจน เดินแทบจะไม่ไหวครับดูครับอ้วนมากครับ กลมไปหมดนะครับ ก็อยู่ตัวเดียวสบายครับเพราะว่า เป็นช้างที่ใหญ่นะครับก็ไม่เกรงกลัวใครอยู่แล้วนะครับหากินเสรีแล้วในพื้นที่ของสวนป่าประมาณสัก สองหมื่นไร่เนี่ยก็เดิน ทุกวันเดินไปทั่วครับวันหนึ่งก็ประมาณสักเกือบสิบกว่ากิโลครับ วันนี้เจออยู่ซอยหนึ่งนะครับ ช่วงกลางวัน ช่วงบ่ายเจออีกซอยหนึ่งช่วงกลางคืนตอนเช้าเจออีกซอยหนึ่งครับ ชอบเดินมากครับเดินตามถนนหนทางนี่ที่สวนป่าตัดทิ้งไว้นี่ก็มีแต่รอยเท้าช้างทั้งนั้นนะครับ ส่วนในพื้นที่สวนป่าช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี่ครับก็ เมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า ก็มี แรงงานสวนป่าหรือว่าคนงานสวนป่าของสวนป่าทองภูมิมาเจอตัวหนึ่งครับ แต่ก็คงน่าจะ เป็นเจ้าหูสองรูนะครับ เพราะว่า เจ้าหูสองรูนี่ก็อยู่ตัวเดียวเดินไปเดินมาอยู่นะครับ ช้างใหญ่ที่เจอเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็แสดงว่ายังอยู่ในสวนป่าอยู่นะครับ แต่ว่าหากินไกลครับ ประมาณวันหนึ่งก็เดินเกือบสิบกว่ากิโลครับ เดินไปเดินมาหากินไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นลักษณะนะครับ การ หากินประจำถิ่นการลาดตระเวนด้วยไปในตัวนะครับ อาจจะเป็นการเฝ้ารอคอยนะครับ ให้โขลงช้างที่ไปหากินที่อื่นกลับมาสมทบนะครับ เพราะช่วงฝนนี่ ช้างป่าก็ไม่ค่อยอดค่อยอยากแล้วเรื่องอาหารการกินนะครับ มีอยู่เยอะนะครับ โดยเฉพาะพวกหญ้าพวกไผ่นี่ก็ เริ่มแตกใบแตกกอขึ้น แตกกอขึ้นมากมายครับ ทุกที่ทุกจุดนะครับ มีหมดนะครับ ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้อง เคลื่อนย้ายนะครับ เดินทางนะครับ นี่ก็ดูมีความสุขมากครับเจ้าหูรูนี่ครับ กินไปเล่นไปนะครับ เล่นดินไปโยนดินขึ้นหลังไป ไล่พวกแมลงพวกเหลือบไปเรื่อยครับ ยังไม่เห็นร่องรอยการตกมันนะครับเจ้าหูรูนะครับ อาจจะเป็นในช่วงของอากาศที่ร้อนอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่มีน้ำมันออกมาที่ขมับชัดเจนนะ จริงๆช้างป่าถ้าสมบูรณ์มากๆนี่ก็อาจจะตกมันได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนกับเจ้าหูสองรูนี่ที่เคยเจอเมื่อช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ มีน้ำมันไหลออกมาจากขมับนิดๆหน่อยๆครับ ก็คิดว่า มีความสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เรื่องของการ อาหารการกินนะครับ พละกำลังนะครับ ก็เลย มีน้ำมันไหลออกมานะครับ นี่ครับ กินสบายครับ เด็ดกินใบไผ่นะครับ แล้วก็พวกหญ้าพื้นล่างต่างๆนะครับ สวนป่าไม้สักนี่ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า มีระยะการปลูกของไม้อยู่ประมาณ สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ระหว่างต้น สี่ เมตร ระหว่างแถว สี่ เมตรนะครับ ก็ทำให้มีช่องว่างนะครับ โดยเฉพาะ ไม้สักนะครับ ที่ยังมีอายุน้อยอยู่ช่วง หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี สิบ ปีนะครับ ก็ยังมีช่องว่าง ระหว่างต้นระหว่างแถวอยู่นะครับ ทำให้แสงสว่าง ส่องลงมาถึงพื้นดินนะครับ ทำให้มีพวกหญ้าพวกลูกไผ่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารของช้างป่าได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ป่าอนุรักษ์ด้านในที่เป็นป่าใหญ่ๆครับ ส่วนใหญ่ไม้ก็จะมีทรงพุ่มที่ ลักษณะใหญ่นะครับ เดินยอดชิดกันนะครับ แสงก็จะส่องถึงพื้นไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยทั่วถึงนะครับ ทำให้มีพวกหญ้าพวกไผ่อะไรไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ เรื่องของอาหารการกินของช้าง โดยเฉพาะในป่าใหญ่ก็ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับป่าโล่งที่เป็นป่าทุ่งหญ้าป่าสวนป่าปลูกนี่ก็ อาหารการกินเรื่องของพืชนี่ ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะครับ ก็ ถือว่านะครับได้มีการ ช่วยเหลือสัตว์ป่านะในเรื่องของการปลูกสร้างสวนป่านะครับ ทำให้มีหญ้ามีไผ่เกิดขึ้นนะครับ เวลาช้างมาใช้ประโยชน์ก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า ชุมชนชาวบ้านนี่ก็ ไม่ค่อยมาสัญจรอยู่แล้วนะครับ ในสวนป่านะครับ สวนป่าก็จะปลูกทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก สิบห้า ปีนะครับ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบห้าก็จะปล่อยธรรมชาติไว้นะครับ ก็อาจจะมีการ ตัดเถาวัลย์ ฟันหญ้าฟันลูกไผ่ลงบ้าง ฟันลูกไม้ลงบ้างนะครับ แต่ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ต้องรอประมาณสักสิบห้าปีนะครับ ถึงจะมีการทยอยตัดออกมานะครับ แล้วก็รอเวลาอีกสัก ยี่สิบ ปีก็ตัดรอบสองครับ จนถึง สามสิบ ปีก็จะตัดหมด ทุกแปลง ทุกต้นในพื้นที่นะครับ ก็จะมีการ หรือพัฒนาปลูกใหม่ครับ ขึ้นมารอบใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหมุนเวียนนะครับเรื่องของ สวนป่าปลูกนะครับ ให้มีไม้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะ ชุมชนชาวบ้านนะครับ พวกอุตสาหกรรมไม้ต่างๆนะครับ ก็ มาอาศัยนะครับ เรื่องของไม้เศรษฐกิจนี่นะครับ ช่วยในการก่อสร้างบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มีอยู่ทั่วไปครับสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนป่าทาง ภาคเหนือสวนป่าแม่สักนะครับ สวนป่าทางภาคกลางก็จะมีโซนของ
รู
จังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีไทรโยคนะครับอำเภอไทรโยคสองที่
รู รู
ทองผาภูมิสามที่นะครับ
รู
สามจุดสามสวนป่านะครับ
รู
ก็
พี่จอยไปไหน
สามารถ นำสร้าง
พี่จอยไปไหนแล้วรู
เศรษฐกิจนะครับนำ
รู
ชุมชนชาวบ้านมาร่วมกิจกรรมของสวนป่าได้เป็นอย่างดีนะครับ
รู พี่ก็จะจอยไปไหน
ก็ไม่เหมือนกับป่าอนุรักษ์นะครับ
ไหน
ป่าอนุรักษ์ด้านในโดยเฉพาะพื้นที่ของอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่ก็
รู พี่จะจอยไปไหนแล้ว
จะมีการบริหารจัดการกันคนละอย่างนะครับ
กลัว
ป่านั้นเป็นป่าอนุรักษ์ก็จะมีการอนุรักษ์ไว้อย่างเดียวนะครับ
จอยไปเดินเฉยเลย
ห้ามคนเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับ
เอาไปไปไป
อันนี้ก็
ไปตามแล้ว
เริ่มจะกลับแล้วครับวันที่
เดียวเอง
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็
โอ้โหน่าดีเอ้ย
ขากลับแล้วครับ ก็
มันเกิน
ขับรถ ตามเส้นทางของสวนป่านี่มีร่องรอยฝนตกไปใหม่ๆนะครับ
อะไรอะ
น้ำนี่ท่วมถนนไปหมดครับ
ไปนะ
ชุ่มฉ่ำไปหมดนะครับ
ต่อเถอะ
ก็เลยนำภาพบรรยากาศการติดตามช้างป่า แล้วก็เจ้าฮูลูมาให้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ